วิญญาณอาฆาต ใต้เรือนไม้ เรื่องเล่าสยองขวัญ เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตาม และคอมเมนต์บวกหนึ่งหรือพิมพ์ว่าชอบฟังให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ อาจารย์เมธีผู้ได้ชื่อว่าปราบผีได้ทุกตน ต้องเผชิญกับคดีที่บ้านเก่าริมคลอง ครอบครัวที่ย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน ก็พบเจอเหตุการณ์ประหลาด เสียงกระซิบ เงาร่าง ข้าวของเคลื่อนย้าย และลูกสาวคนเล็กที่เพ้อถึงพี่สาวที่หายไป ด้วยน้ำเสียงไม่ใช่ของตัวเอง บรรยากาศบ้านเย็นเยียบชวนขนหัวลุก อาจารย์เมธีสัมผัสได้ถึงพลังงานอาฆาตแรงกล้า เขาเริ่มพิธีสื่อสาร ทันทีที่นั่งสมาธิ จิตของเขาก็ถูกกระชาก ร่างกายอาจารย์กระตุก ดวงตาเบิกโพลงเป็นสีแดงก่ำ เสียงที่ออกมาไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป แต่เป็นเสียงผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความแค้น พวกแกแย่งทุกอย่างไปจากข้า แม้แต่ชีวิต วิญญาณนั้นคือละอองดาว หญิงสาวผู้ถูกข่มเหงและฆ่าตายในบ้านหลังนี้หลายสิบปีก่อน ศพถูกซ่อนใต้ถุนบ้าน วิญญาณเธอจึงยังคงติดอยู่ ข้าจะล้างแค้น จะไม่มีใครมีความสุขในบ้านหลังนี้ เสียงแหลมกรีดร้อง ขณะที่ร่างอาจารย์บิดเบี้ยว เล็บยาวดำคม ดวงตาแดงก่ำราวเลือดไหล ครอบครัวต่างหวาดกลัว เด็กหญิงตัวน้อยชี้ไปที่อาจารย์ที่ถูกสิงและพูดว่า แม่ พี่สาวคนนั้นกลับมาแล้ว แสงไฟกระพริบ ภาพหลอนหญิงสาวชุดไทยเปื้อนเลือดปรากฏที่หน้าต่าง กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งทั่ว อาจารย์เมธีทรุดลงพื้นหลังจากวิญญาณออกไป ใบหน้าซีดเผือด ไม่เคยหวาดกลัวถึงเพียงนี้ เขารู้ดีว่าละอองดาวแกร่งกล้าและพยาบาทเกินกว่าจะรับมือได้เพียงลำพัง บ้านหลังนี้จะไม่มีวันสงบสุขอีกเลย ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหนก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามกันได้ และตอนนี้เราก็มีเรื่องเล่าผียาวๆใน YouTube พิมพ์ค้นหาว่าเรื่องเล่าสยองขวัญ xยี่สิบห้า ก็จะเจอเลย รบกวนฝากติดตามอีกช่องทางกันได้